การที่มาของวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคน ที่นั่งอยู่ตรงนี้เกือบทุกคน วันนี้ได้มาสังกัดเป็นสมาชิกไทยภักดีขอหน้ามีพี่น้อง มีพรรคการเมืองที่พี่น้องรัก มีพรรคการเมืองที่พี่น้องศรัทธาผมก็เหมือนกันนะครับ
มีพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่ง นะครับ ที่สามารถที่จะช่วยเรา ปกป้องสถาบัน ปกป้องชาติบ้านเมืองไทยภักดี
ขอให้พี่น้องให้ความไว้วางใจพวกเราพรรคไทยภักดี สิ่งที่ง่ายที่สุดจะนำไปสู่ความร่ำรวยของพี่น้อง วันนี้ จึงถึงเวลาที่จะมาประกาศให้กับพี่น้องนครศรีธรรมราช ต่อไปนี้เราต้องอยู่อย่างมีความหวังครับพี่น้อง พี่น้องเตรียมตัวเลยอยู่อย่างมีความหวัง เพราะ วันที่พี่น้องเลือกตั้งเสร็จ ถ้าได้ไทยภักดีเข้าไปดูแลอย่างน้อยสองกระทรวงนะ กระทรวงพลังงานกระทรวงเกษตรรวยแน่นอนครับ รวยแน่นอนพี่น้อง
ทุกอย่างมีความหวังพี่น้องครับ เมื่อพระผู้เป็นเจ้าต้องการให้เราเป็นใหญ่ให้เราชนะ เลือกเราเถอะพี่น้อง เราจะพาไปแก้ไขปัญหา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี